สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า วันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นโตโยต้ายาริสนะคะ 1.5e ปี 2016 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ทะเบียน 3 ตัวนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า 236 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เพชรยนต์ขายที่ราคา 359,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change นะคะ คุณลูกค้าเป็นตัวเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะคันนี้นะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะแม็กขอบ 15 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ กระจกนะคะก็จะได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าได้เป็นสีบอนเงินนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ เป็นเครื่อง 1.6e นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรุ่นตัว E มานะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะสำหรับคันนี้นะพิมพ์บอกได้เลยนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2016 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพชรยนต์ขายที่ราคา 359,000 บาทนะคะ คันนี้นะพิมพ์บอกได้เลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ ซื้อคนเดียวผ่านเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีรายได้อยู่ประมาณ 15,000 บาท ก็สามารถซื้อคนเดียวผ่านเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อาชีพรายได้ชัดเจนก็พอนะคะคุณลูกค้าพิมพ์บอกเลยว่าคันนี้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะคุณลูกค้าเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีนะคะ 2.79 ผ่อนอยู่ประมาณผ่อนสูงสุดนะคะได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถช่วงสงกรานต์นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้ามือจับตรงนี้ของเขาก็จะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้มาพร้อมเป็นกระจกนะคะ จะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับระบบกันลื่นนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเครื่องเล่น CD USB นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะได้เป็นเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่นะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามเลยนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็น two-tone สีดำนะคะ คุณลูกค้าพิมบอกเลยว่าคันนี้นะ ภายในของเขาสวยหรูนะคะ ใหม่เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นพรมสีดำนะคะ ได้เป็นพรมกระดุมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในก็จะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็น เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีพื้นที่ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าตรงกลางนะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเบาะของเขานะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่งแล้วนั่งนิ่มสบายแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะคันนี้นะพิมบอกได้เลยว่านั่งนิ่มสบายนะคะ แล้วก็ดูว่าเย็นสุดๆเลยนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของภายในรถของเขานะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ ใหม่เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้สงกรานต์นะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะบอกโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าได้ทราบนะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนถูกมากนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้ราคาถูกด้วยนะคะ ยังไม่พอเลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ได้เป็นปี 2017 สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะ พิงบอกได้เลยติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ ขึ้นไลน์ add ไลน์คุยรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้นะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราจะมีถาดรองมาให้กับคุณลูกค้าด้วยเดี๋ยวพิงแถมให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของด้านหลังนะของเขาก็จะไม่มีริ้วรอยแตกขาดแต่ใดๆเลยนะคะ ยางนะคะก็จะเป็นยางเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดหรือรอยฉีกตรงไหนเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่ถลอกนะคะ ไม่เคยไขออกจากที่เลยนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์นะคะ แบตเตอรี่นะคะใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอกนะคะรอยเม็ดอาร์นะคะรอยแต้มสีทุกจุดนะคะ จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง Duo VVTi ขนาดนะคะ 1.5 ลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้า ทุกจุดนะคะคุณลูกค้าสติกเกอร์นะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะรถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ คุณลูกค้าการันตีแน่นอนนะคะ จากทางบริษัทอีก 30 วันนะคะ นับจากวันที่ลูกค้ารับรถเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2016 นะคะ เพชรยนต์ขายที่ราคา 359,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้เลยนะคะ คุณลูกค้าส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องลงมารับรถเองนะคะ จัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านปุ๊บนะคะ เราก็จะมีรถสไลด์ฟรีส่งให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นดีๆของเรามีถึงวันที่ 12 เมษายนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากใช้โปรโมชั่นนี้ก็โทรติดต่อพิงมาได้เลยนะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ ก็สามารถออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของ leasing เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ